จากการที่วัยรุ่นไทยในปัจจุบันเนี่ยนิยมมีเซ็กกันในวัยเรียนเนี่ยจะมีผลกระทบต่อสังคมไทยอย่างไรบ้างคะแล้วก็จะมีวิธีแก้ไขหรือว่าป้องกันได้อย่างไรคะ
ครับความจริงนะถ้าเกิดเรามีน้องๆที่น่ารักทุกคนถามคำถามนี้อยู่เป็นประจำและนั่งคิดว่าการที่เราไปมีเซ็กส์ในวัยรุ่นมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยนะครับก็สังคมเราจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าแค่ที่เราเริ่มคิดว่าเราจะจัดการเรื่องพวกนี้เนี่ยสังคมจะเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ขณะนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมเราเรามีการเลียนแบบจากวัฒนธรรมตะวันตกว่าการจะมีเซ็กส์ก่อนแต่งงานไม่ใช่เรื่องผิดปกติธรรมดาซึ่งผมก็เห็นด้วยว่าเป็นสิทธิของผู้หญิงเป็นสิทธิของผู้ชายเป็นสิทธิที่คนรักกันจะกระทำต่างๆกันแต่เราต้องมานั่งนึกกันไหมว่า ในบางสิ่งบางอย่างซึ่งยังไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไขของวัฒนธรรมทางตะวันออกโดยเฉพาะประเทศทางสังคมตะวันออกทั้งหลายพวกนี้เนี่ย มันยังมี double standard กันอยู่ นะครับและถ้าเกิดเราไปถามจริงๆแล้วว่าการไปมีพวกนี้จะเกิดอะไรขึ้นในสังคมต่อไป เราจะมีผู้หญิงหลายคนซึ่งหาสามีไม่ได้ หรือเราจะมีผู้หญิงหลายคนซึ่งโดนสามีทิ้ง นั่นทางด้านฝ่ายหญิงเพราะว่าอะไรเพราะเราไปถามน้องๆผู้ชายเหอะถ้าถามลึกๆว่าถ้าเขาเลือกได้เนี่ยเขาจะแต่งงานกับผู้หญิงที่เคยผ่านความผิดพลาดมาก่อนไหม นะครับเมื่อวานผมนั่งอยู่เนี่ยมีผู้หญิงคนมานั่งข้างหน้าว่าขอปรึกษาว่าจะทำอย่างไรดีไปปรึกษาคุณหมอมาหลายคนคุณหมอก็บอกว่าไม่รู้จะช่วยอย่างไรเรื่องของเรื่องก็คือเธอเคยมีความสัมพันธ์ก่อนในระหว่างที่เรียนหนังสือเนี่ยแล้วก็เลิกลากันไป แล้วหลังจากนั้นเธอก็เกิดไปมีแต่งงานเธอก็ชอบผู้ชายประเภทอนุรักษ์นิยมถูกไหมครับเพราะครั้งแรกที่เรียบร้อยไปก็มักจะโดนผู้ชายปากหวานไปนะครับก็จะไม่เลือกแบบนั้นทีนี้ผู้ชายพวกหัวนักนิยมพวกนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่พวกหัวก้าวหน้า เพราะแต่งงานไปแล้วผู้หญิงเกิดไปบอกเขาว่าเคยมีความสัมพันธ์มาก่อนในใจเขาตอนแรกเขาบอกเขายอมรับได้เพราะเขาอยากจะแต่งแต่อยู่ไปอยู่มาเมื่อมันเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันใครเป็นคนเสียเปรียบครับ ผู้หญิงครับผู้หญิงเราเสียเปรียบนะครับก็เลยอยากจะฝากน้องๆว่าไอ้การมี sex ในวัยเรียนหรือการมีเซ็กในช่วงนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะไปห้ามเราหรอกเพราะเป็นสิทธิของเราหรือหลายๆคนก็บอกว่าของใครของมันอยากจะใช้ก็ใช้ไปสิ ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดมันผิดพลาดผิดคนผิดสถานที่ผิดเวลาขึ้นมาอนาคตใครจะเป็นคนรับผิดชอบหลายต่อหลายคนก็ลุกขึ้นมาร้องเรียนพูดกันเปล่าเปล่าอะไรไปเรื่อยๆแต่เขาพูดเสร็จแล้วเขารับผิดชอบชีวิตเราหรือเปล่า เขาไม่รับผิดชอบครับเราต้องรับผิดชอบชีวิตเราเองทั้งนั้นใช่ไหมครับทั้งน้องผู้ชายและน้องผู้หญิงเนี่ยเราลองสมมุติว่าถ้าน้องผู้ชายไปเกิดไปมีความสัมพันธ์กับน้องผู้หญิงแล้วเลิกลากันไปก็ดีของเราเราเคยนึกไหมว่าอนาคตกรรมมันจะตามทันเราตอนเรามีลูกสาวลูกสาวเราจะเป็นแบบนั้นด้วย ใครจะรู้แล้วถ้าเกิดพอตอนในอนาคตลูกสาวเราเป็นแบบนั้นเรามานั่งคิดไหมว่านี่เป็นเพราะว่าในอดีตเราผิดพลาดไปทุกอย่างทำไมเราจะต้องมาแก้ตอนมันสายไปจริงไหมน้องๆถ้าเกิดเราเริ่มตั้งแต่บัดนี้เราทำทุกอย่างนะครับกลับมาในสิ่งที่สังคมไทยเรายอมรับนับถือเก่าๆถึงแม้มันจะเชยไดโนเสาร์เต่าล้านปีไปเนี่ยนะครับแต่มันก็ทำให้เราเกิดความปลอดภัยไม่ใช่หรือใช่ไหม